พอดีเห็นปลามันลอยอยู่นะครับเดี๋ยวได้ลงมาตีซะหน่อย เห็นมันนอนลอยอยู่อะนะยังไม่ไปเลย ไม่รู้ใช่ปลาเปล่าไม่มั่นใจละเริ่มไม่มั่นใจ แต่ขี่รถผ่านนะครับเห็น ไม่รู้ปลาเปล่าเดี๋ยวผมซูมดูก่อน คนเราใช่ปลาเปล่า หรือเป็นขอนท่อนไม้ ไม่เป็นไรลองตีไป ปลาไม่ปลาก็ต้องลองตีไปก่อนนะครับ เผื่อมันจะเป็นปลา นี่ครับ กบ เฮ้ยไปแล้ว เฮ้ยปลา ปลาครับผม โดนจนได้ ปลาจริงๆนะ เป็นปลาครับผม มองไม่มั่นใจเลยมองแบบสองจิตสองใจเป็นขอนไม้หรือเปล่าวะ อันจริงๆอันเนี้ยแบบคือไม่มั่นใจก็ลองตีไปก่อนครับนี่ครับ หัวโตไปหน่อยครับตัวเนี้ยเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนครับผม ช่วงนี้ ต้องเก็บไว้ก่อนครับ เป็นเสบียงก่อนโอเคครับผม นะครับกบยางศรพิษนะครับ เห็นตัวก็ลองจอดดูครับก็สำเร็จนะครับได้ตัว คือ แล้วตอนนี้แบบฝนใกล้ตกด้วยปลา มันออกมาจากป่าแล้วมันอากาศมันได้อะ ด้วยก็หลายปัจจัยครับ โอเคครับผม ศรพิษครับผม เห็นปลาลอย เป็นแต้ม <laughs> สุดยอดมากครับผม